มากๆเลยจากซีรีส์เวอร์ชันจีนนะคือ เจ็ดหมื่น กว่าชุดนั่นเองนะตอนนั้นเรียกว่าสร้างปรากฏการณ์เยอะแยะมากมายเลยนะฮะแล้วก็เมื่อกลางปีที่ผ่านมาเองนะครับที่แล้วเองพอมีการประกาศว่าจะมีการสร้างซีรีส์เป็นเวอร์ชันไทยตอนนั้นหลายคนตื่นเต้นมากเพราะเวอร์ชันจีนที่เราเคยดูเองซีรีส์ไม่จบเรื่องแต่เดี๋ยวรอบนี้เรามาลุ้นกันว่าซีรีส์ในตำนานของใครหลายคนจะเล่าเรื่องราวไปจนจบหรือเปล่าจะมีกี่ซีซั่นนะฮะเดี๋ยววันนี้มีเฉลยกันแน่นอนวันนี้ฝากทุกท่านด้วยนะครับไม่ว่าจะถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะรวมไปถึงเดี๋ยวช่วงเวลาหนึ่งทุ่มตรงที่เราจะมีการ World Premiere อี พี แรกกันนะใครอยากรีวิวเรื่องราว story ที่ได้ดูก่อนใครบนโลกนี้อย่าลืมติดแฮชแท็กให้ด้วยนะครับ Addicted อี พี หนึ่ง นะครับเป็นภาษาอังกฤษตัว A พิมพ์ใหญ่แล้วก็ลงท้ายให้หน่อยว่า อี พี หนึ่ง นะฮะซีรีส์เราออกอากาศทุกวันอังคารสองทุ่มนะครับทาง วี ที วี หลังจากนี้ทุกวันอังคารอย่าลืมช่วยกันปั่นเทรนด์ Twitter ให้ด้วยนะไปดูกันว่าความเข้มข้นของเอ๊ะในเวอร์ชันจีนเขาต้องเรียกกู้ไห่เนาะกู้ไห่ไปลั่วอินใช่ไหมฮะรอบนี้เขาเป็นฮีโร่กับป๊อปอ่าแล้วก็เดี๋ยวมีอีกตัวละครโอลี่ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ของน้องเจ๋อใช่ไหมฮะแล้วบทอีกหนึ่งเป็นไทเกอร์อุ้ยแฟนคลับรู้นะเนี่ยซีรีส์ยังไม่ทันฉายอย่าลืมปั่นแฮชแท็กให้ด้วยนะฮะ แฮชแท็ก addicted อี พี หนึ่ง แล้วก็ติดแฮชแท็กของน้องๆให้ด้วย August Max นะครับแล้วก็ New Year เจ๋อด้วยเชื่อว่าหลายคนลุ้นละวันนี้เรื่องราวของ อี พี แรกในเวอร์ชันไทยจะถูกทำออกมาเป็นยังไงจากความเป็นจีนถ่ายทอดออกมาเป็นเวอร์ชันไทยเป็นยังไงนะฮะจะพาทุกท่านไปดูตัวอย่างของซีรีส์กันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็แฟนคลับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านฮะอยากให้ยกกล้องขึ้นมาเพราะเดี๋ยวน้องๆทั้งสี่คนของเรายกกล้องแล้วพร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยได้ไหมล่ะเออด้านหลังเสียงได้ไหมฮะอ่าพร้อมแล้วผมพาไปดูตัวอย่างซีรีส์กันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็ห้ามพลาดกับโชว์สุดพิเศษจากนักแสดงของเราทั้งสี่ท่านครับ
รู้ดีไม่ควรหันกลับไป ต้องเตือนตัวเองอย่าเข้าใจไปเองว่าเขารักกัน อย่างน้อยก็ได้รู้สึก เข้าใจในความรักขึ้นมา อย่างน้อยก็ได้รักเธอ แม้มันต้องจบไป ถูกแล้วดีแล้วแค่คิดถึงห่างๆแม้บางทีเผลอไปแม้ข้างในหัวใจยังคว้าจำไว้เก็บไว้ส่วน กข้างใน ฝันดีสักเท่าไรรู้ดีว่าต้องตื่นไม่เข้าใจ ความรักผลักให้เธอเข้ามาแล้วเธอก็จากโชคชะตาแกล้งพาให้เจอแล้วผลักให้ห่างจบที่เราเสียใจเหมือนเดิมก็คงไม่ต่าง รักอย่างเดียวไม่พอต้องเข้าใจเธอมันดอกไม้ไฟไม่งามไม่นานก็ตาม เป็นแค่คนที่ผ่านเข้ามาไม่นานก็กลับมีแค่ในนิทราชั่วคราวทุกคืนที่หลับควรต้องพอได้แล้วรักที่ไม่ควร ความรักผลักให้เธอเข้ามาแล้วเธอก็จากโชคชะตาแกล้งพาให้เจอแล้วผลักให้ห่างจบที่เราเสียใจเหมือนเดิมก็คงไม่ต่างรักอย่างเดียวไม่พอต้องเข้าใจเธอมันดอกไม้ไฟไม่งามไม่นานก็ตาม เป็นแค่คนที่ผ่านเข้ามาไม่นานก็กลับมีแค่ในนิทราชั่วคราวทุกคืนที่หลับ ควรต้องพอได้แล้วรักที่ไม่ควร แสงดาวส่องสว่างยามมืดมนใจที่มันมองมนคอยหา แสงเดียวกับที่ดับสลายไปกับหัวใจที่เจ็บทุกที แสงไฟ ไม่มีทางจะย้อนมาคงต้องยอมรับมันให้ไหว แสงจันทร์วอนช่วยทำให้ฉันลืมเธอ สักที ฉันโชคดีเหลือเกินที่ได้เธ เธอ อีกครั้ง คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะมีโอกาสถึงวันไหน หากวันหนึ่งฉันหลับไหล หากวันหนึ่งฉันต้องจากไปแสนไกล หากวันหนึ่งฉันไม่อาจจะคืนย้อนมาได้ไหม หากฉันตาย อยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ ให้เข้าใจ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อ ไปให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ หากไม่มีฉันสักคนใครจะปลุกเธอตอนเช้า จากหลับไหล ใครจะพาเขานอนยามเธออ่อนล้า โอ้ ใคร หากวันหนึ่งฉันหลับไหล หากวันหนึ่งฉันต้องจากไปแสนไกล หากวันหนึ่งฉันไม่อาจจะคืนย้อนมาได้ไหม หากฉันตาย อยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ ให้เข้าใจ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อ ไปให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ อยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ อยากจะบอ ให้รู้ให้เข้าใจ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อไปให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ อยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ให้เข้าใจ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อ ไปให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ ว่าฉันรักเธอ ฉันรักเธอ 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 จะไกล เชื่อใจฉันได้ไหม โอ้ Fly fly away ใครก็ตามฉันก็พร้อมไปด้วยกันไกลไกลสุดฟ้า ก็ไม่รู้ต้องรออีกนานไหมถ้าไม่รักวันนี้ จะให้ไปรักวันไหน Fly fly away เธอก็พร้อมฉันก็พร้อมไปด้วยกันไกลไกลสุดฟ้า ก็ไม่รู้ต้องรออีกนานไหม
นี่ เป็นคนที่จะทำให้ซีรีส์ของเราเขาเรียกว่า ออกมาให้ทุกคนได้แบบ จิ้นฟินจิกหมอนสานต่อความรักเราน้องๆสะกิดอุ้ยพี่หยวนยืนตรงนั้นตาเข้าใจว่าจะเป็นบอยแบนด์ห้าคนได้เลยนะพี่หยวนฮะ พี่หยวนพูดหน่อยซีรีส์เรื่องนี้เองหลายคนตั้งตารอมากหลังจากเวอร์ชันจีนไม่ได้จบใช่ไหมฮะรอบนี้มารักร้ายนายเสพติดอะไรคือความรักที่มันร้ายแล้วเราไปเสพติดได้ยังไงพี่หยวนฮะ
จริงๆเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าเวลาเราชอบใครมากๆสักคนหนึ่งอะฮะ relationship เราจากความว่ารักเนี่ยบางทีมันจะอาจอาจจะกลายเป็น toxic ก็ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็น coming of age ของความรักของเด็กหนุ่มวัยเรียนสี่คน ประมาณนี้ครับผม
เป็นเรื่อง coming of age สี่คน
ใช่ครับ
ยากไหมพี่หยวนครับเพราะว่าตอนนั้นหลายๆคนเป็นแฟนทั้งเวอร์ชันนิยายและเวอร์ชันจีนด้วยพอมาทำเป็นเวอร์ชันไทยมันยากไหมพี่หยวนครับ
กดดันครับ อ่าแต่ไม่ยากครับผม
กดดันเรื่องอะไรพี่หยวนระดับพี่หยวนแล้วผ่านซีรีส์วายมาหลายเรื่อง
ก็มีคนคาดหวังเยอะ
ครับ
ครับผมเราก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดอะไรอย่างนี้ครับผมแต่พอปล่อย trailer teaser ออกมาแล้วกระแสตอบรับค่อนข้างดี ความกดดันก็ หายไปครึ่งหนึ่งครับที่เหลือก็มอบความกดดันให้น้องๆต่อนะฮะ
โยนความกดดันให้น้องๆแล้วแต่ปักเห็นนะใน YouTube ใน Channel ที่ออกมานะคอมเมนต์ไม่ได้มีแค่คอมเมนต์ชาวไทยด้วยมีคอมเมนต์เป็นแบบแฟน inter fan ต่างชาติทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษเยอะมากพี่โยนอีกนิดนึงฮะทำไมถึงมาลงเอยที่สี่คนนี้กับบทบาทที่ได้รับเพราะว่า character character ปราบเซียนเหมือนกันนะเอาจริงๆของทั้งสี่คนเดี๋ยวพี่มาเมาส์ด้วยทำไมถึงมาลงเอยที่สี่คนนี้ฮะ
อ่า ต้องบอกว่า อ่าจริงๆเรื่องนี้เราผมเคยพูดไว้ใน อี พี ศูนย์นะฮะไปดูใน วี ที วี ได้นะครับผมฮะ
พี่หยวนขายของนี้เลย พี่หยวนจะไม่สักนิดนึงหน่อยแล้วฮะสำหรับหลายๆคนที่อยู่ตรงนี้นะฮะ
ไปดู วี ที วี ดีกว่าครับ
อ่าโอเคไม่ spoil แต่เขามี อี พี ศูนย์นะ
ใช่ครับผม
ติดตามได้ว่าทำไมถึงต้องเป็นนักแสดงทั้งสี่คนนี้เขาบอกแต่ละคนมีที่มาที่ไปด้วยปั๊บไปดูมาแล้ว อี พี ศูนย์แต่ละคนกว่าจะเฟ้นหากว่าจะคว้ามาได้คุณผู้ชมยากมากโดยเฉพาะกว่าจะไปถึงตัวละครของกู้ไห่หรือว่าฮีโร่แต่เดี๋ยวแวะมาคุยกับออกัสก่อนไล่เรียงไปทีละคนขยับไปที่เจอฮะเจอเล่าหน่อย story เรื่องนี้เองเจอรับบทเป็นอะไรความยากง่ายมันสนุกมันท้าทายยังไงบ้างเพราะว่า character ในเรื่อง extrovert เหมือนเราเลยไหม
ก็ไม่ครับจริงๆผมเป็นคน introvert ครับ
โกหกไม่โกหกโกหกเหรอแม็ก
เพื่อนๆไม่ยอมมันนะ
เพื่อนๆว่าไง
ไม่จริงครับไม่จริงไม่ใช่เรื่องจริง
จริงเหรออันนี้นิวเยียร์การันตีหน่อย extrovert ไหมหรือว่า introvert
เขาอะไปทำแบบสำรวจมาแล้วเขาได้ extrovert เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์คืออะไรนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไง character แล้ว character มันเป็นยังไงล่ะครับคุณเฉยเออเหมือนสิแสดงว่าเหมือนตัวเองอะดิ
ครับผม ก็คล้ายๆครับก่อนอื่นต้องแนะนำตัวอีกรอบนะฮะสวัสดีครับชื่อเจอนะครับรับบทเป็นไทเกอร์เนาะก็จริงๆในเรื่องรักร้ายนายเสพติดเนี่ยเออก็จะแบ่งเป็นสองคู่หลักเนาะอย่างคู่เราเนี่ยก็จะเป็นเจอกับนิวใช่ไหมแล้วก็คู่เรามันจะมีความมุ้งมิ้งเอาไว้ตัดเลี่ยนของคู่นี้เขาคู่นี้เขาค่อนข้างจะ
ครับ
ว่าผมเลี่ยนเหรอ
ไม่หมายถึงว่าคู่คุณค่อนข้าง หนักไงหมายถึงว่า
อ๋อแบบหวานกันเยอะอะไรอย่างนี้
อุ้ย
อุ๊ย spoil เลยเหรอ
ต่อเลยครับ
แล้วผมก็ คือจริงๆเนี่ยที่มาก็คือ เรื่องรักร้ายนายเสพติดก็จะเป็นการเสพติดของแต่ละคนแต่ไม่ใช่ยาเสพติดนะหมายถึงว่าอย่างของผมเนี่ยก็จะในเรื่องก็คือจะเสพติดเกี่ยวกับความคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวของคุณพ่อของไทเกอร์เขาคาดหวังว่าอยากให้ลูกเนี่ยเป็นทหารเนาะ
อ่า ครับ
เป็นตำรวจ เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
คาดหวังอยากให้เราเนี่ยเป็นตำรวจนะแต่ด้วยความที่ character เนี่ยมันค่อนข้างอ่อนแอนมันก็เลยเป็นไม่ได้อย่างนิวเนี่ยเขาคาดหวังเขาเสพติดเอ่อ เสพติด ความ ความ sad เขาเรียกว่าอะไรนะ
ความเศร้า
เสพติดความเศร้าแล้วไม่ยอม move on ใช่เสพติดความผิดหวัง แล้วก็แบบ move on เป็นวงกลมอะไรอย่างเงี้ย ส่วนสองคู่นี้เขาก็เสพติดกันและกัน
อุ๊ยเขาเสพติดกันและกันด้วย
ใช่ก็ก็จะบอกว่าจริง ๆ เป็นเรื่องที่น่าดูฮะน่าดูอยากให้ทุกคนติดตามครับ
ครับ เจอเจอเจอพูดมาขนาดนี้แล้วพี่แทบไม่มีคำถามจะหันไปถามทางนิวเยียร์แล้วนะไปตอบ character เขาหมดเลยนะ
ถ้าพี่ถามมาผมก็จะบอกว่าเขาพูดหมดแล้วครับ
<laughs> ไม่เอางั้นอ่ะนิวเยียร์เมาส์หน่อย character ตัวเอง เป็นยังไงบ้าง เอาแบบที่เวอร์ชันที่เจอยังไม่ยังไม่เล่ายังไม่ spoil อ่ะเสพติดความเศร้า ความ sad ความอกหักนี้หรอ
character ตัวเองถ้าโอลี่นะครับ มันก็จะเป็นคนที่ เดี๋ยวผมขยายความก่อนเสพติดความความเศร้าอ่ะ คือเหมือนแบบ เราหลอกตัวเองว่าเราเศร้าครับ แล้วเราก็อยู่กับ feel นั้นๆ ใช่ไปเรื่อยๆประมาณนี้
เหมือนกับตัวจริงไหมหรือต่างกัน
ไม่ค่อยเหมือนครับ แต่ว่าก็มีเป็นบางช่วงๆครับใช่
อืม
แต่โอลี่เนี่ยเขาจะมีบุคลิกที่เป็นแบบ เป็นบุคลิกพิเศษของเขาเลย ก็คือความมั่นใจครับ เขามั่นใจเกินสี่คนนี้ไปเลย นั่นแหละครับ
อันนี้เขาไม่เรียกมั่นใจครับ
เขาเรียกอะไรฮะ
ขออนุญาตนะครับมันน่า
อันนี้หมายถึงตัว character
หมายถึงเขาเอ้ยไม่ใช่หมายถึง character
ไม่ หมายถึง character
หมายถึง character
แต่ในตัว character เขาจะต้องเป็นคน cool cool ใช่ไหมพี่หยวนเนาะจริงๆต้องเป็น cool cool look หล่อๆเดินมั่นใจเป็น feel จริง ๆ มันเหมือนตรงข้ามกันไหมอ่าถ้าอยากของโอลลี่น่าจะเป็น feel introvert หน่อยไหมเงียบๆ cool cool พกหูฟังอะไรอย่างเงี้ย โอ้ใช่ไหม
คือ มันก็ไม่เชิง introvert ครับ แต่ว่ามันจะเป็นคนที่ไม่ค่อยไปทักใครก่อน
อืม ครับ
รอให้เขามาทัก เพราะว่าเรามีความคิดที่แบบ เออต้องให้เขามาทัก เราจะไม่ทักใครก่อนอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
ก็เพราะแบบนี้ไงเลยอกหัก
ดามใจเขาไหมล่ะ
ว้าย
เฮ้ยแล้วจะทักทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกันเออนี่เป็นหนึ่งใน character ของสองคนที่น้องบอกว่าจะมาตัดเลี่ยน ตัดเลี่ยนหรือตัดอะไรนะ ตัดความ พ่อแง่แม่งอนของคู่หลัก
ดราม่าความเครียดความเครียด
ความดราม่า เครียดไหมแม็กอ่ะของแม็กดีกว่าถ้าอย่างนั้น
มาพอดีเลย
คู่นี้
ใช่
ดราม่าดราม่าเบอร์ไหน
โอ้โห
เครียดเบอร์ไหน
ความสัมพันธ์ของเราก็ toxic พอสมควรแล้วก็ยังมีเรื่องของครอบครัวอีกความดราม่าสูงคู่นี้ก็จะเป็นความสดใส
อ่า
จะได้คนดูว่าเศร้าแล้วเสียน้ำตาแล้วก็ไปได้รอยยิ้มจากฝั่งนู้นแทน
ถูกต้องครับ
แล้วเราจะไม่ได้รอยยิ้มจากฝั่งคู่นี้เลยเหรอ
จริงๆของเราก็มีครับ
มีเยอะกว่าด้วย
แต่ว่าดราม่าค่อนข้างหนัก
ใช่ คือฝั่งเราก็จะเป็นหลายอารมณ์หน่อยครับผมค่อนข้างครบรส
ครับ อืม
ใช่ เราก็จะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีฉากเครียดเกินไปหรืออะไรเงี้ย ก็อาจจะพักไปดูอะไรแบบตลกตลกเล็กน้อยอะไรอย่างงี้ทางนู้น
คู่นู้นน่ารักคู่นู้นน่ารัก
ใช่
โต๊ะ
เขาขายขำเหรอ เจอเขาบอกว่าขายขำนะ
ออกแนวคาวาอี้
เอ๊ะใครครับ
น่ารักไม่ได้ขายขำอุ้ยแล้วแม็กเองบทนี้เองเป็นยังไงบ้างฮะบทเวอร์ชั่นจีนมันคือบทของไปโลยินใช่ไหมรอบนี้เป็นป๊อป character ของป๊อปกับแม็กเองเป็นยังไงทำการบ้านยากในเรื่องนี้เองเนี่ยครับ
ป๊อปทำการบ้านยากไหม อืม แรกๆยากนิดหนึ่งฮะเพราะว่ามันหาจุดลงตัวของของป๊อปกับแม็กไม่ได้ อ่าคือป๊อปเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ อ่าไม่เชิงว่า introvert นะเขาจะเป็นคนที่เหมือนโฟกัสกับชีวิตตัวเองมากๆดีกว่าใช่เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตตัวเองมากแล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรแบบในโรงเรียนที่ไม่จำเป็นว่าต้องเกี่ยวกับเขาเขาก็จะไม่ยุ่งเลยเพราะเขาเป็นคนที่แบบจริงจังกับชีวิตมากตั้งใจเรียนตั้งใจหาเงินช่วยพ่ออะไรอย่างเงี้ยฮะคือแบบว่าเป็นเด็กที่แบบเครียดกับชีวิตมาก
อืม
แล้วจนมาเจอฮีโร่ ก็คือเครียดหนักกว่าเดิม
กำลังจะบอกว่านึกว่าเออทำให้ใครเครียดเนาะไม่เนาะ
คือตั้งใจจะมาเติมความสดใสแต่ได้ความเครียดแทนความลำบากแทน
ใช่
เหมือนแม็กไหมในเวลาการทำงานพี่ออกัสเมาแม็กดูสิ
ครับ
ในเรื่องของการทำงานเนาะ
อุ้ยมาวนเวทีเลยเหรอ
เอาเอาบนเวทีนี่แหละนิดนึงเอานิดนึงอ่ะ
ครับผม
ไม่มีอะไรให้เมาหรอก
character ของ
ยังไงครับ character
<laughs> character ของแม็กกับป๊อป ใกล้เคียงกันไหมในมุมออกัสเอง
อืม ก็มีความใกล้เคียงนะครับแต่ว่าในเรื่องเนี่ยจะซีเรียสเครียดกว่าเขาจะจริงจังกับชีวิตกว่าแต่ตัวจริงเนี่ยแม็กจะไม่ได้จริงจังขนาดนั้น
อืม
ใช่
แต่ถ้าทำงานจะจริงจัง
คือตัวป๊อปจะเป็นคนเป็นเด็กที่ไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยหัวเราะคือเขาจะแบบเขาซีเรียสกับชีวิตมากใช่ก็จะมีจุดนี้ที่ต่างกับแม็กนิดนึง ใช่
ซึ่งของแม็กอย่างเวลาทำงานก็จะจริงจังหน่อย
ใช่แต่ก็
อืม
ใช่ไหมฮะ
เขาก็มีความคล้ายกันเพราะว่าผมรู้สึกว่ามองไปอีกครั้งก็คือก็คือป๊อปกับแม็กอะไรเงี้ยผมก็ เออเขาเรียกว่าอะไรตอนเล่นแล้วแบบ มองไปคนอื่นไม่ได้อะป๊อปต้องเป็นแม็กอะครับผม
อืม ก็ต้องคนนี้เท่านั้นแหละเนาะต้องแบบว่าติดแฮชแท็กแล้วแหละ ออกัสแม็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะซีรีส์ซึ่งจริงๆแล้วตัว character ในเรื่องเองของกู้หายหรือว่าฮีโร่ เป็นน่าจะเป็น character คนสุดท้ายไหมฮะพี่หยวนจากที่เห็นก่อนหน้านี้เองที่ข่าวได้มาว่าออกัสเนี่ยน่าจะเป็นคนสุดท้าย ที่ cast เข้ามาแล้วก็ได้รับบทนี้เองออกัสเป็นยังไงบ้างเห็นบอกเป็นการกลับมาเล่นซีรีส์น่าจะในรอบแปดปีนะฮะบทนี้มันน่าสนใจยังไงถึงออกัสบอกตบปากรับคำอ่านปุ๊บรับเลย
โอ้โห คือต้องบอกว่าจะมาเล่นจะรับซีรีส์เนี้ยคือก็ มันหลายเหตุผลมากก็ถึงตกลงรับคือการคิดถึงการเล่นซีรีส์อยู่แล้วหายไปแปดปีอะไรเงี้ยคือเล่นแต่ละครมา
ครับ
แล้วก็คิดถึงการเล่นซีรีส์ก็ก็ก็รู้สึกว่าคืออยากเล่นนะคือการชอบการศาสตร์การแสดงซีรีส์อยู่แล้ว ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบทสนุกครับอย่างแรกที่ก็จะเลือกรับเนี่ยคืออ่านแล้วต้องสนุกต้องมีความสุขไปกับ
อืม
เรื่องด้วยเพราะก็เชื่อว่าถ้าเราอ่านสนุกแล้วคนดูก็ต้องสนุกแล้วก็มีความสุขตาม
ครับ
คือพล็อตเรื่องดีแล้วก็ชื่อเรื่องดีและอีกอย่างหนึ่งก็คือคือถ้ากัไม่ รับเรื่องเนี้ยคงไม่มีเรื่องไหนแล้วที่กัจะได้ใส่ชุดนักเรียนอีก คิดว่าเป็นคงเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วแน่
แต่ว่าก็อ๋อวันนี้พี่ขอโทษที่พี่ขโมยชุดนักเรียนในซีรีส์มาใส่ อยากจะขอโทษไว้ก่อนเลยเออคือจะเป็น feel แบบใส่ชุดนักเรียน
ๆคือคือวัยเราจะเกินแล้วไงพี่ประมาณว่า
เกินไหมแม็กไม่น่าเกินเนาะ
อยู่อีกยาว
หมายถึงหมายถึงในวงการ
ใช่ไม่หมายถึงว่าการที่จะได้ใส่ชุดนักเรียนแบบเนี้ยยังอีกนาน
เออ
เพราะ
ครับแล้วอ่าแล้วก็แล้วก็โปรเจกต์เรื่องนี้ก็ดีด้วยน่าสนใจครับใช่
ความความมันมันยากไหมในเรื่องของช่วงอายุของเราเองกับการมารับบทนักเรียนเลวตรงนี้ของอากาเซง
ก็นั่นแหละครับคือสิ่งที่ท้าทาย ก็คือต้องกลับมาเล่นเป็นนักเรียนอีกครั้งหนึ่งครับก็ห่างหายจากการเป็นนักเรียนนานค่อนข้างนานมาก
ต้องปรึกษาแม็กแล้วแหละเพราะแม็กเขาก็เป็น
ใช่
feel ชุดนักเรียนป่ะ
ใช่ครับแต่ก็แม็ก
แม็ก feel feel นี้
ก็ได้แม็กนี่แหละที่ทำให้กัสเข้าถึงบทบาทได้แบบสมบูรณ์แบบ
ไม่แต่ว่าความจริงคือพี่กัตเขาคือถ้าครั้งแรกที่แม็กไม่รู้มีในคำถามหรือเปล่า
ไม่ไปพี่ก็ไปเรื่อยเหมือนกันเออ
เล่าเลยแล้วกันเล่าเลยแล้วกัน คือตอนที่เอ่อรู้ว่าพี่กัตจะได้มาเป็นฮีโร่ของเราใช่ไหมคือตอนแรกเนี่ยเราอย่างที่บอกว่าเราได้พี่ออกัสเป็นฮีโร่เนี่ยคือตัวละครสุดท้ายเพราะว่าความจริงเราหาฮีโร่มาหลายคนแล้วหลายคนมากแต่ว่ายังไม่มีใครที่ยังไม่มีใครที่ใช่
ครับ อืม
แล้วพอมาเจอพอมาเจอพี่กัตเนี่ยเราก็นึกว่าโอ้โห เราเครียดแทนละอย่างเงี้ยตอนนั้นเราเครียดแล้วแบบเอ๊ะเรายังไงดีวะเราดูเป็นแบบเราดูเป็นเด็กตัวน้อยอะไรทีนี้เราแบบ พี่เขาจะสุขุมไหมอะแบบดุไหมแบบเล่นด้วยจะดุเปล่า
ครับ เจอตัวจริงปุ๊บ ไม่
ใส่อย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> ความน่าเชื่อถือของออกัสหายไปเลยนะตอนนี้
ไม่
ไม่ใช่ไหม
เขามีความเป็นผู้ใหญ่แค่ มีความเป็นเด็กในตัวเองทุกคนทุกทุกคนมีความเป็นเด็กในตัวเองฮะใช่
อ่า ก็คืออย่างในเรื่องนี้แหละ story ในเรื่องมีอย่างหนึ่งปั๊กปั๊กอยากอยากถามจากใจคนดูซีรีส์เวอร์ชันโอ้หล่อมากใช่ฝั่งนี้เขายกป้ายมาให้ว่าหล่อมากในเวอร์ชั่นก่อนหน้า มันไม่จบ มันเป็นซีรีส์เวอร์ชันที่แบบว่าเอ้ยไม่ได้ตามนิยายจริงๆเวอร์ชันนี้เราจะเห็นอะไรที่มัน จนจบเรื่องไปเส้นทางความรัก ของทั้งสองคู่เลยไหมฮะ ถามจากใจเลยฮะว่าการฮะแม็กฮะ
เอ่อคือภาคแรกเนี่ยคือกัสลำบากนิดนึงเพราะว่า
ภาคแรก
เอ่อซีซั่นซีซั่นแรกนะครับคือก็ต้องย้อนไปเป็นนักเรียนเนาะ
อืม
ซึ่งซึ่งของแม็กเนี่ย
เราก็ชิวๆชิวๆ
ตรงวัยละตรงวัยละ
ครับอ่า
แต่ซีซั่นซีซั่นสองอะตรงวัยผม
เพราะ
เพราะซีซั่นสองคือ
จะเกิดการขยับช่วงเวลาฮะใช่โตโตขึ้น
โตขึ้นโตขึ้น นี่คือจะเป็นโจทย์ยากของแม็กแล้วซีซั่นสอง
อืม
ก็คือแม็กจะเล่นโตกว่าเดี๋ยวก่อนจะแม็กจะเล่นตัวโตกว่างั้นแสดงว่าเรื่องนี้ confirm เลยใช่ไหมฮะว่า ซีซั่นแรกปุ๊บพี่หยวน เราจะมีซีซั่นสองถูกต้องไหมฮะ
ถามพี่เจี๊ยบกับพี่โป๊ดีกว่าครับ
<laughs> ใช่ไหมครับพยักหน้าอุ้ยโบพยักหน้าแล้วอ่ะแฟนๆห้ามพลาดเลยเสียงมาได้นะครับเขาบอกว่าจะมีซีซั่นสองด้วยทีนี้มันจะได้เห็นบทสรุปแล้วนะของตัวละคร พี่จะได้ไม่คาใจด้วยว่าบทสรุปความรักจะเป็นยังไงอ่ะก่อนที่ทุกคนจะไปดูซีรีส์กันขออีกคนละนิดนึงฝากซีรีส์หน่อยได้ไหมฮะไล่เรียงมาตั้งแต่พี่หยวนพุ่มกับเลยพี่หยวนมีอะไรอยากจะฝากแฟนๆบ้างครับ
อ่าครับผมครับขอฝากน้องๆทั้ง สี่ คนนี้ด้วยครับ แล้วก็ซีรีส์เรื่อง Addicted Heroine นะครับผมรักร้ายนายเสพติดครับ ก็ตอนนี้ก็ถ้าเป็นต่างประเทศเขาก็จะมีการดราม่านิดนึงเกี่ยวกับวัยของน้องว่าเหมาะสมหรือเปล่าที่จะต้องมาเล่นอ่าซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยฮะผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยกฎหมายประเทศไทยอ่ะมันคือ age age of consent นะฮะก็คือการยินยอมของอายุมันคือ สิบห้า ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นน้องแม็กเนี่ยไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่ถือว่าเป็นอ่าอะไรที่มารับบทเป็นตัวแทนของ แอล จี บี ที คิว เนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของน้องเองเพราะน้อง สิบหก แล้วจริงๆแบบมันไม่ต้องมาดราม่าอะไรแบบนี้ แล้วก็อยากให้ไปโฟกัสที่การแสดงของน้องๆมากกว่าว่า
ครับ
ทำไมถึงเลือกมาเดี๋ยวผลงานมันจะเป็นตัวพิสูจน์เองว่าทำไมต้องเป็นน้องสี่คนนี้ครับขอบคุณครับผม
โอเคฮะนี่จากผู้กำกับฮะไล่เรียงคนไหนดีออกัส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 
ครับผม
ฝากหน่อยฝากแฟนๆไม่พี่ไม่ให้เรียงแล้ว
ไม่ไม่เรียงเลยนะพี่ โอเค
พี่พี่พี่จะไล่เรียงไปเพราะเขามีภารกิจที่เขาต้องบอกด้วย
อ่า
ออกัสออกัสยังไงบ้างออกัส
ก็การที่การมาได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ก็รู้สึกว่ามันเป็นการการแบบพาตัวเองย้อนกลับไปตอนที่การแบบเอ่อตอนมัธยมเนาะช่วงช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบมีความสุขที่สุดเป็นแบบเอ่อความรักครั้งแรกความสัมพันธ์ของเพื่อนของแฟนคนแรกเลยมันเป็นความรู้สึกที่มันเพียวครับเป็นรักรักแท้รักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งกันก็หวังว่าคนที่ได้ดูเรื่องนี้มันจะพาทุกคนย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เรามีความสุขเช่นเดียวกันแล้วก็หวังว่าจะสนุกกับซีรีส์เรื่องนี้ครับผมฝากด้วยครับ
อืม แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กให้ด้วยนะฮะทุก อี พี นะฮะ Addicted อี พี วันนี้ อี พี หนึ่งแล้วก็ทุกวันอังคารน้องแม่ครับฝากแฟนๆหน่อยครับ
ครับก็เอ่อพวกเราก็กดดันเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ เพราะว่าเราเป็นเวอร์ชันรีเมคเนาะก็อยากจะฝากให้ทุกๆคนนะครับ เปิดใจแล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบ Addicted Heroine ในเวอร์ชันของพวกเราครับ
ผมไม่หน่อยครับไม่ต้องเปรียบเทียบกันเอาจริงๆเวอร์ชันไทยบริบทมันก็เป็นแบบไทยภาพสังคมแบบไทยๆเนาะนี่เฮียเจอฮะพี่ตั้งความหวังไว้ที่เราสองคนแล้วฮะฝากแฟนๆหน่อยเร็วแฟนๆว่าแบบเฮ้ยเรื่องราวเรามันน่าสนใจช่องทางไหนดีถ้าเกิดแฟนๆอยากจะติดตามครับ
ครับผมก็เมื่อกี้เขาพูดเป็นภาษาไทยกันหมดแล้วเนาะเดี๋ยวผม
อ่า
แปลเป็นภาษาจีนให้好，中国粉丝们就这里有中国粉丝吗？哦，好，就希望大家多多支持我们的剧泰版上映，我们希望大家会喜欢。然后我们四个很认真的拍，然后很认真的做这个剧，没有只是一个第一个 season 呢，还有第二个 season，希望大家多多支持，谢谢。
อ่านิวเยียร์แปลให้ฟังหน่ ครับได้ไหมฮะ
เดี๋ยวให้นิวเยียร์แปลดีกว่า
เดี๋ยวนิวเยียร์จะแปลให้ฟังนะครับว่าเจอพูดอะไรไป
พี่นั่งยิ้มอย่างเดียวเลยอันนิวยานิวยาฝากหน่อยครับฝากหน่อยฝากแฟนๆว่า
เมื่อกี้ฟังออกอยู่คำเดียวครับ เชี่ยเชี่ย แค่นั้น
ขอบคุณตอนท้ายเลยเหรออย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ อย่างเดียวเลยครับ
ไม่เป็นไรเขาฝากเป็น inter fan จีนไปแล้ว ช่องทางเวลาฮะนิวยาฝากแฟนๆหน่อย
ครับผมสสำหรับช่องทางนะครับ สามารถไปดูได้ที่ YouTube อ๋อ V วี ที วี ตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาใหม่ cut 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 ตื่นเต้น
คือคือตื่นเต้นครับ
พี่เจี๊ยบนั่งยิ้มแล้วพี่พี่เจี๊ยบนั่งยิ้ม
โอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่พี่ให้โอกาสไม่เป็นไรน่ารัก cut เอา cut สามสองหนึ่งอ่ะฮะ
ครับสามารถไปดูได้ที่ วี ที วี ทุกวัน
อังคารนะครับผมเวลาสองทุ่ม
อังคาร เวลาสองทุ่มนะครับผม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
นี่ฝากน้องๆด้วยนะฮะ วี ที วี Thailand นะครับทุกวันอังคารสองทุ่มแล้วก็รวมไปถึง เอช เจ Thailand ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลย ขอบคุณน้องๆทั้งสี่คนแล้วก็พี่หยวนมากๆเลยครั
ขอบคุณครับ
บ ขอบคุณครับ เดี๋ยวให้พักผ่อนกันก่อนนะฮะ